เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวเช้าประจำวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องแรกเป็นรายชื่อ Game of the Year สำหรับงาน DICE Award ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงคละคลุ้งฝุ่นตลบระหว่างรอยต่อของปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับปี สองพันยี่สิบสอง นะ ก็จะทยอยมีพวกรางวัล Game of the Year ตกค้างจากสถาบันต่างๆ อะไรก็จะเริ่มมีการประกาศเพิ่มเติมกันอยู่บ้างนะครับ ในคราวนี้เป็นของเวที DICE Award นะครับ ซึ่งรายชื่อเกมที่เข้าชิงในปีนี้มีอยู่ด้วยกัน ห้า เกมนะครับ ได้แก่ Deathloop Inscryption It Takes Two Ratchet and Clank A Rift Apart แล้วก็ Returnal เห็นรายชื่อแบบนี้แล้วก็ดูอาจจะถูกใจหลายๆคนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าอย่างเกมอย่าง Returnal อย่างนี้นะก็เป็นเกมที่ไม่ได้เข้าชิงในรางวัล The Game Award นะครับ แล้วก็หลายคนก็ตั้งข้อสงสัยกันมากว่า เอ๊ะ ทำไมเกมขนาดนี้ถึงไม่ได้เข้าชิง รวมไปถึง Inscryption ซึ่งเป็นเกมอินดี้ด้วยนะ ก็ดูเป็นเวทีที่จะเปิดกว้างมากกว่า The Game Award พอสมควรเลยทีเดียว สำหรับงานประกาศรางวัลและผู้ชนะในสาขาต่างๆนะเขามีรางวัลสำหรับสาขาอะไรต่างๆหลากหลายนะฮะ จะมีการจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะติดตามเอาใจช่วยเชียร์เกมไหนที่ตัวเองคิดว่าน่าจะได้รางวัล ก็เดี๋ยวไปรอดูวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ แต่ถ้าอยากจะติดตามรายละเอียดก่อนหน้านั้นก็สามารถไปเช็คได้ที่เว็บไซต์ของทาง DICE นะครับ ข่าวต่อมาครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเกมวางจำหน่ายนะ ไม่ใช่เกมใหม่ แต่ว่าจะมีการวางขายอีกครั้ง นั่นก็คือในวันนี้นะวันที่ สิบห้า มกราคมเนี่ย God of War เวอร์ชัน พี ซี ได้วางจำหน่ายแล้ว ถ้าใครที่ไม่ทราบนะ God of War ตัวนี้เป็นเกมเวอร์ชันเดียวกับที่เคยวางจำหน่ายบนเครื่อง PlayStation สี่ ไปเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับ และก็เป็นหนึ่งในเกมที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของ generation เอาอย่างนี้ดีกว่า เป็นเกมที่ได้รับการยอมรับกันอย่างกว้างขวางว่าเป็นเกมที่สุดยอดจริงๆนะ แล้วก็เกมนี้ก็ได้รับรางวัล Game of the Year มาด้วยนะครับ ตอนนี้วางจำหน่ายบน พี ซี แล้วก็ไปซื้อกันได้บน Steam นะ แล้วก็คะแนนรีวิวก็ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมด้วยนะ ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บน Steam นะ overwhelmingly positive แล้วก็ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ บน Metacritic นะครับ ก็ทุกคนชอบกันมากนะ ฟีเจอร์ฟังก์ชันอะไรที่เพิ่มเติมก็มี True โฟร์ เค Unlock Frame Rate ความคมชัดคุณภาพภาพ ดี แอล เอส เอส อะไรต่างๆนะ ก็จะทำให้เกมของคุณเรียบรื่นกราฟิกสวยงามอลังการมากขึ้น เพราะฉะนั้นใครชอบมีคอมแรงๆ จัดเต็มๆ ก็ไปจัดการกันได้เลย รวมไปถึงเมื่อ สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาครับ Monster Hunter Rise นะครับ เกมนี้เคยวางจำหน่ายไปแล้วบนเครื่อง Nintendo Switch ตอนนี้มาวางจำหน่ายเป็นเวอร์ชัน พี ซี ก็ดูจะได้รับความนิยมกันดีทีเดียวเพื่อนใน friend list ของผมก็เล่น Monster Hunter กันเยอะมากๆเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเวอร์ชัน พี ซี นะ เยอะกว่าที่ผมคิดไว้ รวมไปถึง Final Fantasy สิบสี่ นะครับ เกมออนไลน์นะครับ เกม เอ็ม เอ็ม โอ นะ Final เอ็ม เอ็ม โอ จะกลับมาขายอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่จะถึงนี้ ถ้าใครที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ เอ็ม เอ็ม โอ ตัวนี้นะฮะ เมื่อปลายปีที่แล้ว Final สิบสี่ ได้วางจำหน่าย Expansion ตัวล่าสุดของซีรีส์นั่นก็คือ Endwalker แล้วมันก็มีกระแสตอบรับที่ดีมากนะ ทุกอย่างช่วยส่งไม่ว่าจะเอ่อเกมคู่แข่งนะครับเอ่อ World of Warcraft ที่อยู่ดีๆ Blizzard ก็มีปัญหาแล้วก็กระแสลดโดนคนด่าหวบหวบเกิดการ The Great Exodus นะ คนย้ายค่ายไปเล่น Final กันหมด แล้วทุกคนก็ชม โอ้โห นี่มันเกมมันสุดยอดจริงๆ กลายเป็นเกมกระแสดีมาก แล้วก็ขายดีมากด้วยในช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมา จนกระทั่งมันเกิดปัญหาครับว่าผู้เล่น Final สิบสี่ ไม่สามารถเข้าไปเล่นในเซิร์ฟเวอร์ได้ เพราะว่าความจุไม่พอครับ คือคนเข้าไปเล่นกันจนแน่นจนล้นจนถ้าอยากจะเข้าเล่นก็ต้องไปต่อคิวยาวกัน บางคนบอกว่าเป็นชั่วโมงถึงจะเข้าไปได้นะ ปัญหาแบบนี้เนี่ยแหมมันฟังดูเป็นปัญหาที่ดีซะเหลือเกินนะ แต่มันสร้างความปวดหัวให้ Square Enix ครับ แล้วก็สร้างความไม่ประทับใจให้กับ User ผู้ใช้งานหลายๆคน จนต้นสังกัดเนี่ยต้องออกมาประกาศว่ายุติการขาย Final Fantasy สิบสี่ ไปก่อนนะ เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์มันรับไม่ไหวนะ แต่ในตอนนี้ปัญหาน่าจะคลี่คลายไปแล้ว พวกเขาก็เลยจะนำเกมกลับมาขายอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้ เพราะฉะนั้นใครที่ยังจดๆจ้องๆ ใครที่กำลังรอจังหวะโอกาสอยู่ก็ตามไปกดกันได้นะครับ เรื่องต่อไปครับ Microsoft ครับ มีข่าวว่าพวกเขาเนี่ยยุติการผลิตเครื่อง Xbox One X และ Xbox One S พวกเขายุติการผลิตไปแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ครับ ข่าวนี้เนี่ยมันเกิดมาเนื่องจากว่ามันมีกระแสไม่กี่วันก่อนที่ Sony ให้สัมภาษณ์ว่าวิธีการแก้ปัญหาเครื่อง PlayStation ห้า ขาดตลาดของพวกเขาคือการทำเครื่อง PlayStation สี่ ออกมาสู่ตลาดเพิ่มมากขึ้นเพื่อหวังว่าจะให้มันช่วยชดเชยคนที่ต้องการ PlayStation ห้า ได้ครับ ก็เลยมีคนไปถาม Microsoft ว่าอ้าวแล้วเครื่อง Xbox One ของ Microsoft เนี่ยจะยังไงกับมันมีแผนทำเหมือน Sony ไหม Microsoft ก็เลยตอบคำถามให้บอกว่าโอ้เลิกผลิตไปตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันปี สองพันยี่สิบสอง ต้นปีนะ นั่นหมายความว่าเครื่องเนี่ย Xbox One เนี่ยไม่มีขายมานานแล้วนะ เลิกผลิตไปนานแล้ว เพราะ Microsoft บอกว่าต้องการที่จะทุ่มทรัพยากรสรรพกำลังทุกอย่างในการผลิตเครื่อง Xbox Series S และ Series X ให้ได้มากที่สุดนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แปลกๆ และนโยบายของสองบริษัทก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ก็จริงๆมันเข้าใจได้แหละ เพราะว่าตัว Microsoft เองเนี่ยสำหรับยุค Xbox One เนี่ยเป็นความเขาเรียกว่าสะดุดขาตัวเองล้มอย่างน่าเกลียดมากๆนะ ก็เลยอาจจะเป็นอดีตที่ไม่ค่อยอยากจะจำเท่าไหร่ แล้วก็อยากจะผ่านไปให้ได้เร็วที่สุด และยุค Xbox Series เนี่ยพวกเขาดูมีอนาคตสดใสมากๆนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่ Microsoft จะมีนโยบายเช่นนี้ ส่วนเรื่องที่เกี่ยวเนื่องเล็กน้อยของ Microsoft ก็คือเซิร์ฟเวอร์เกม Halo ครับ เกมออนไลน์คู่บุญของ Microsoft ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์เกม Halo ของเครื่อง สามหกศูนย์ ได้ปิดให้บริการแล้ว ใครที่ยังเล่นเครื่อง Xbox สามหกศูนย์ อยู่ในเมืองไทยผมไม่แน่ใจว่าจะมีอยู่เท่าไหร่นะ แต่เซิร์ฟเวอร์ปิดอย่างเป็นทางการในวันนี้นะ ก็เป็นการเปลี่ยนผ่านข้ามยุคสมัยนะครับ จากยุคเริ่มแรกของเกมออนไลน์ที่บูมมากๆ Halo ก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ช่วยผลักดันให้เกิดจุดๆนั้นในวงการวิดีโอเกมคอนโซลนะครับ แต่ถึงกระนั้นแม้จะเป็นข่าวที่เศร้า แต่ถ้าคุณยังอยากเล่น Halo สาม ก็ยังสามารถเล่นได้บน Master Chief Collection นะครับ มีให้เล่นบนเครื่อง Xbox Series แล้วก็ พี ซี แล้วก็สุดท้ายครับข่าวใหญ่น่าจะใหญ่ที่สุดประจำวันนี้ก็คือ มีนักวิเคราะห์ประเมินสถานการณ์เอาไว้ว่า จี ที เอ หก Grand Theft Auto หก นะครับ จะวางจำหน่ายในปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ปีงบประมาณ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยหมายความว่ามัน range มันอยู่ในเดือนเมษายนของปี สองพันยี่สิบสาม ไปจนถึงมีนาคมของปี สองพันยี่สิบสี่ นี่คือปีงบประมาณของวงการเกมนะ ถามว่าทำไมนักวิเคราะห์ถึงประเมินเช่นนี้ เนื่องจากเมื่อไม่นานมานี้ครับ Take-Two ซึ่งเป็นบริษัทต้นสังกัดของ Rockstar Developer ที่ผลิตซีรีส์ จี ที เอ ให้เราได้เล่นกันเนี่ย Take-Two เพิ่งลงทุนมหาศาลในการซื้อค่ายเกมมือถือที่มีชื่อว่า Zynga ไปด้วยราคา หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ผมไม่แน่ใจมูลค่าเป็นเงินไทยมันจะเท่าไหร่ น่าจะเรียกว่าอนันต์นะ Zynga ถ้าใครไม่รู้จักพวกเขาทำซีรีส์ Farmville นะครับบนมือถือเมื่อหลายปีก่อนก็ดังมากๆอยู่พักหนึ่ง ส่วนงานในระยะหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้ดังเท่า แต่เป็นเกมไพ่เกมคาสิโนเนี่ยถึงแม้จะ no name แบบนี้แต่สร้างเงินมหาศาลแน่นอนนะรับประกันได้นะ และ Take-Two ก็ไป take บริษัทนี้มาด้วยงบขนาด หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ เป็นดีลซื้อบริษัทในวงการวิดีโอเกมที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกนะ ตัวนี้ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยนะ ดีล Microsoft ซื้อ Bethesda เนี่ย เจ็ดพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเท่านั้น แต่นี้มากกว่าเกือบเท่าตัวนะครับ คือวงการเกมมือถือมันใหญ่โตอลังการจริงๆ และ Take-Two ก็ต้องการแชร์ส่วนแบ่งตัวนี้ให้มาอยู่ในตัวเอง เมื่อ Take-Two ควักเงินมหาศาลขนาดนี้เนี่ย แน่นอนพวกเขาต้องคาดหวังผลกำไรตอบกลับคืนมาครับว่า เฮ้ย มันจะต้องในเมื่อลงทุนไปมันก็ต้องได้เงินได้กำไร return ถูกไหม และสิ่งที่น่าจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุน สร้างผลกำไรได้ในระยะสั้นก็หนีไม่พ้นซีรีส์เอกของพวกเขา นั่นก็คือ จี ที เอ นั่นเองนะ ซึ่งแน่นอนถ้า GTA6 วางจำหน่ายในช่วง loop เวลาที่เราประเมินกันไปเมื่อสักครู่ตามข้อมูลแหล่งข่าวที่ให้มานะว่าจะอยู่ใน range ปี สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยจะเป็นการครบรอบ สิบ ปีที่ จี ที เอ ห้า วางจำหน่ายพอดีนะนี่ จี ที เอ หายไปจากวงการของเราเนี่ยสิบ ปีแล้วนะครับ คือเราอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้หายไปไหนนะ เพราะมันมีการ re-release มีการ remaster อะไรกันออกมาตลอดไปขายเครื่องใหม่เวอร์ชันนู่นนี่นั่นอัปเกรดขึ้นมา แต่ จี ที เอ ไม่ได้สร้างภาคใหม่มาเลยนะ มีแต่การอัปเดตคอนเทนต์ จี ที เอ ออนไลน์แล้วก็ Red Dead Redemption Red Dead Redemption ออนไลน์ไอ้พวกออนไลน์ทั้งหลายเนี่ยมันทำเงินให้ Take-Two มหาศาลนะและนี่อาจจะเป็น อาวุธที่ Take-Two จำเป็นจะต้องนำมาใช้เพื่อที่จะเรียกความมั่นใจเรียกกำไรระยะสั้นขึ้นมาเพื่อให้งบมัน balance สมดุลว่าเออทุกปีที่เราลงทุนไปมันมีกำไรนะเพราะว่าอย่าลืม สำหรับวงการเกมสำหรับบริษัทมหาชนเหล่านี้ ลูกค้าที่แท้จริงของเขาไม่ใช่เรานะลูกค้าที่แท้จริงของเขาคือนักลงทุนและผู้ถือหุ้นนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ฝากไว้ให้คิดสำหรับ จี ที เอ หก จะเป็นไปได้หรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มาดูในส่วนของด้านล่างกันเลยละกัน และข่าวสุดท้ายก่อนที่จะจากกันไปครับ Hitman Trilogy นะประกาศไปนะจะวางขายในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ทุกเครื่องทุกแพลตฟอร์มอาจจะยกเว้น Nintendo Switch เท่านั้น Hitman Trilogy นะออกแยกๆ ขายเป็นภาคๆกันมานานแล้วครบทุกเครื่องแล้วหลายปีแล้วด้วยนะ แต่ภาคนี้จะเป็นภาคมัดรวมขึ้นมานะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าจะวางขาย ยี่สิบ มกราคมนี้ แต่ถ้าคุณใช้ Xbox Game Pass สามารถโหลดไปเล่นได้ฟรีเลยจ้าทั้ง สาม ภาคเลยทีเดียว Hitman ยังมีคอนเทนต์อัปเดตต่อเนื่องนะ Hitman สาม ในตอนนี้ยังมีอยู่เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเว้นระยะไปอีกสักปีก็อาจจะมีสุดยอด Definitive Edition ออกมาอีกก็ได้นะ ใครจะไปรู้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข่าวเช้าวันที่ สิบห้า มกราคม วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ